สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำงบต้นทุนการผลิตนะคะ ของโครงการ งบต้นทุนการ ผลิตตู้จัดเก็บเอกสารทางบัญชีนะคะ ซึ่งงบต้นทุนการผลิตของเราก็เหมือนกับการทำงบต้นทุนการผลิตของกิจการ ที่เขาผลิตสินค้าทั่วๆไปนะคะ แต่ว่ารายละเอียดของเราอ่ะมันจะน้อยกว่า เพราะว่าเราผลิตแค่ชิ้นเดียว และก็เป็นชิ้นแรกด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งงบต้นทุนการผลิตอ่ะมันก็จะเริ่ม ตั้งแต่การทำหัวงบเหมือนกับงบทั่วๆไปเลยก็จะมีอยู่3บรรทัดแรก ซึ่งบรรทัดที่1อ่ะเราจะใช้เป็น ชื่อกิจการนะคะ ใส่ชื่อกิจการเข้าไป แล้วก็พอบรรทัดที่2จะเป็นชื่อของ งบนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชื่องบต้นทุนการผลิตเลย บรรทัดที่3ก็จะเป็นระยะเวลาของงบ แล้วงบต้นทุนการผลิตมันก็จะเริ่ม จากขั้นแรกที่เราจะต้องหาวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปในการผลิตนะคะ เริ่มตั้งแต่ หาวัตถุดิบทางตรงต้นงวด ถ้าสมมุติเป็นกิจการทั่วๆไปอ่ะ เราก็จะมีวัตถุดิบ คงเหลือจากงวดที่แล้ว ยกมาเป็นต้นงวดของงวดนี้นะคะ แต่ว่าของตู้จัดเก็บเอกสารของเราอ่ะทำครั้งแรกแล้วก็ทำแค่ชิ้นเดียว มันก็เลยไม่มียอดยกมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้วัตถุดิบทางตรงต้นงวดของเราเราก็จะใส่เป็น0ไว้ก่อน แล้วก็พอได้วัตถุดิบทางตรงต้นงวดแล้ว เราก็จะไปบวกกับ ซื้อสุทธินะคะ หรือว่าซื้อระหว่างงวด ซึ่ง การซื้อของเราเราก็จะซื้อมา1ครั้งเลยนะคะ ก็จับ ตัวเลขมาใส่ได้เลย ของเราเราซื้อมาทั้งหมด วัตถุดิบทางตรงนะคะ อันนี้ที่ซื้อตรงนี้ที่เราจะต้องใส่ก็คือ 1,800 บาท วัตถุดิบทางตรงของเราที่เราซื้อมาก็คือ เป็นไม้นะคะ อันนี้คือวัตถุดิบทางตรงเลย 1,800 ไปบวกกับวัตถุดิบทางตรงต้นงวด ซึ่งมันเป็น0ก็จะได้เท่ากับ 1,800 เท่าเดิม ตรงนี้พอบวกกันแล้วมันก็จะกลายเป็นวัตถุดิบทางตรงที่มีไว้เพื่อผลิตนะคะ คราวนี้นำไปหักกับ วัตถุดิบทางตรงปลายงวด เราผลิตเสร็จแล้ว เราก็จะรู้ว่าวัตถุดิบทางตรงปลายงวดของเราคงเหลืออยู่เท่าไหร่ อันนี้เราคำนวณออกมาแล้วก็จะเหลือไม้อยู่ ทั้งหมด 180 บาทนะคะ คิดมาเป็นมูลค่าเงินแล้ว ได้แล้ววัตถุดิบทางตรงปลายงวด เราก็จะไปหักกับวัตถุดิบทางตรงที่มีไว้เพื่อผลิต 1,800 นะคะ ตัวนี้หักกันแล้วก็จะเหลือ 1,620 บาท กลายเป็นวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในการผลิตนะคะ อันนี้คือขั้นที่1เราได้มาแล้วจำนวนเงิน 1,620 นำไปบวกกับ ค่าแรงทางตรง ถ้ากิจการทั่วไปเขาก็จะมีอยู่แล้วการจ่ายค่าแรงทางตรง ซึ่งค่าแรงทางตรงเอามาจากไหนก็เอามาจาก ค่าแรงที่เราจ่ายให้กับคนที่เขาผลิต ก็ของเราโดยตรงอ่ะ ก็สมมุติถ้าเป็นเราผลิตตู้จัดเก็บเอกสารตัวนี้คนที่เขาผลิต ตู้ให้เราโดยตรงเลยตัวนี้จะเรียกเป็นค่าแรงทางตรงนะคะแต่ของเราไม่มีการจ่ายค่าแรงทางตรงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นศูนย์ไว้ แล้วต่อไปในขั้นที่2นะคะเราก็จะไปต้องหาค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งค่าใช้จ่ายในการผลิตมันก็จะประกอบไปด้วยพวกทางอ้อมทั้งหมดนะคะ ของเรามีอยู่ตัวเดียวนะคะค่าใช้จ่ายในการผลิตก็คือวัตถุดิบทางอ้อมซึ่งก็จะเป็นพวกน็อตพวกตะปูพวกล้ออะไรพวกนี้นะคะที่เอานำมาเป็นส่วนประกอบในการจัดทำตู้จัดเก็บเอกสารของเรานะคะตอนนี้ได้มาคำนวณมาแล้วทั้งหมดที่เราใช้ไปก็คือ700บาทนะคะวัตถุดิบทางอ้อมมีอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้น เราก็สามารถนำไปบวกกับ วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในการผลิตที่เราคำนวณไว้แล้ว ข้างบนได้เลยนะคะ 1,620 บาท บวกกันแล้วมันก็จะกลายเป็นต้นทุนการผลิตทั้งหมดนะคะของเราอันเนี้ย ซึ่งตู้จัดเก็บเอกสารของเรามันก็จะมีต้นทุนการผลิตทั้งหมด 2,320 บาทมีอยู่แค่นี้เองเพราะว่า เรามีการ ผลิต ตู้ ในมูลค่าเท่านี้จริงๆนะคะพอนำไป เช็คกับยอดค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นในโครงการแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ เกี่ยวกับการจัดทำงบต้นทุนการผลิตนะคะเราสามารถนำไป ใช้กับ การผลิตของกิจการอื่นๆได้เลยนะคะ